สวัสดีครับ หลายคนคงจะสงสัยนะครับว่า Fingo คืออะไรและทำเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ หลายคนนะครับคงจะคุ้นชินกับการสั่งซื้อของออนไลน์ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ไม่ว่าจะสั่งซื้อผ่าน Lazada Shopee นะครับ Speed Street นะครับ หรือจะเป็นอ่า Alibaba นะครับ หรือว่า Amazon นะครับ หลายคนนะครับคงจะคุ้นชินแล้วก็สั่งซื้อกันเป็นประจำนะครับ ซึ่ง ผมอยากจะบอกว่า Fingo นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับกับ ร้านค้าออนไลน์เหล่านั้นเลยนะครับ แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ก็คือว่า Fingo นะครับมาแรงมากในตอนนี้แล้วกำลังจะกลายเป็นเว็บช้อปปิ้งนะครับสุดฮิตนะครับอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับด้วยยอดดาวน์โหลดนะครับตอนนี้มากกว่า ห้าแสน ครั้งแล้ว นะครับ ความพิเศษของ Fingo คืออะไรก็คือโหลดแอปนี้แล้วมีตังค์ใช้นะครับยังไงนะครับมา ก่อนอื่นนะครับผมขอเปิด แอปหน้าตาให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ อันนี้คือหน้าตานะครับของแอปพลิเคชันนะครับเห็นไหมครับว่ามันเหมือนกับ แอปพลิเคชันอีคอมเมิร์ซที่เพื่อนๆสั่งซื้อของออนไลน์อื่นเลยนะครับนะก็คือสั่งซื้อสินค้านะครับมันก็จะมีในส่วนลดแล้วก็คูปองโปรโมชั่นต่างๆนะครับ แต่ความแตกต่างของ Fingo ก็คือโหลดแอปนี้แล้วมีตังค์ใช้คือยังไงก็คือว่า สมาชิกของ Fingo นะครับสามารถที่จะสั่งซื้อของจากเว็บ Fingo นะครับแล้วก็ได้รับคูปองนะครับก็คือส่วนลดต่างๆมากมายนะครับอีกทั้งยังสามารถที่จะแชร์ลิงก์สินค้านะครับของ Fingo นะครับไปโปรโมท ไปทำโฆษณา นะครับได้เหมือนกันนะครับซึ่งจะได้อะไร จะได้ค่าคอมมิชชั่นนั่นเอง นะครับรูปแบบการทำงานของ Fingo ง่ายมากๆก็คือ Fingo เนี่ยมีสินค้าให้เพื่อนเนี่ยได้เลือกแชร์นะครับแชร์สินค้าไปยังโลกออนไลน์นะครับ พอเพื่อนๆเนี่ยสนใจเข้ามาสั่งซื้อสินค้าของ Fingo นะครับไม่ว่าชิ้นไหนก็ได้นะครับคุณเองเนี่ยที่เอาลิงก์ไปแชร์นะครับก็มีรายได้มีรับคอมมิชชั่นนะครับต่างๆจาก Fingo นะครับอันนี้ถือว่ามันเป็นความสุดยอดมากๆนะครับ เมื่อมีเพื่อนๆมาสั่งซื้อของจาก Fingo นะครับเราเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้าแล้วก็ไม่ต้องส่งของเอง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ Fingo จัดการให้หมด นะครับแต่ว่าการที่เราจะทำรายได้จาก Fingo ได้นะครับมันมีข้อแม้อยู่ว่าเราต้องเป็นสมาชิก วี ไอ พี ก่อนนะครับถึงจะได้รับสิทธิประโยชน์ของ Fingo นะครับการจะเป็นสมาชิก วี ไอ พี ของ Fingo เนี่ยนะครับง่ายมากๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนะครับ สิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็คือว่าสินค้านะครับหนึ่งชิ้นนะครับซึ่งเป็นสินค้า ของขวัญราคาพิเศษนะครับส่วนลดนะครับเป็น gift voucher มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับได้ cashback ด้วยเงินคืนในการซื้อสินค้านะครับแล้วก็คือลงทุนครั้งเดียวนะครับสามารถที่จะสร้างรายได้กับ Fingo ได้ตลอดชีพเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สินค้าของ Fingo ในส่วนของ วี ไอ พี มีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสินค้านะครับของ Fingo ในส่วนของ วี ไอ พี นะครับ ที่เราเห็นนะครับมันจะมีเครื่องดูดฝุ่นมีกระเป๋ามีชุดเครื่องนอนนะครับเครื่องครัวนาฬิกาต่างๆให้เราเลือกนะครับแล้วก็จะมีสินค้ามากมายนะครับที่กำลังจะอัปเดตเป็นสินค้าของขวัญสินค้าอัปเกรด วี ไอ พี นะครับอันนี้คือเราสามารถที่จะเลือกเองได้ชอบชิ้นไหนแล้วก็เลือกชิ้นนั้นเพื่อทำการสั่งซื้อแล้วก็อัปเกรดตัวเองเนี่ยเป็นสมาชิก วี ไอ พี เพื่อที่จะสร้างรายได้นะครับ ในเรื่องของรายได้นะครับ ผมจะขออธิบายคร่าวๆนะครับ ก็คือว่าเมื่อมี สมาชิกเนี่ยสนใจที่จะ เป็นเจ้าของหรือว่าอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมกับ Fingo นะครับ เมื่อคุณแนะนำแล้วเขาสนใจเขาสมัครเป็น วี ไอ พี นะครับ สิ่งที่คุณจะได้คือค่าคอมมิชชั่น สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นะครับ อันนี้คือรายได้คร่าวๆที่คุณจะได้นะครับ และยังมีรายได้อีกหลายส่วน นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นตัวเลขไหมครับ นี่ เห็นตัวเลขไหม เพียบนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้แหละเป็น passive income ของจริงเลย คุณลงทุน ลงแรงทำงานใช้ระยะเวลาเพียงไม่นานนะครับ ในการที่จะโปรโมทสินค้าต่างๆนะครับนะจาก Fingo คุณก็จะมีรายได้แบบว่า อยู่ได้สบายนะครับ อยู่ได้สบายแล้วยังมีสินค้าอีกมากมายหลายแสนชิ้นให้คุณโพสให้คุณขายให้คุณโปรโมทอย่างสนุกสนานเลย โดยที่คุณใช้เพียงแค่มือถือเครื่องเดียวนะครับ ถ้าคุณอยากทราบในเรื่องของแผนการจ่ายแผนการตลาดนะของ Fingo นะครับ แนะนำให้ขอข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ที่แนะนำคุณนะครับ แล้วคุณจะได้รายละเอียดตรงนั้นนะครับนะ อันนี้คือคร่าวๆที่ผมอยากจะเล่าให้ฟัง นะครับ มาลงทุนกับ Fingo นะครับนะจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเริ่มต้นธุรกิจกับ Fingo ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าแต่คุณก็เป็นเจ้าของสินค้าต่างๆในแอป Fingo ได้อย่างสบายๆนะครับ เพียงอัปเกรดครั้งเดียวนะครับ คุณสามารถขายสินค้าได้ตลอดชีพนะครับ เห็นไหมครับ การที่เราเนี่ยสั่งซื้อสินค้าจากเว็บอีคอมเมิร์ซต่างๆ ผ่านมือถือผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ เราสั่งซื้อธรรมดาก็ได้เพียงแค่ส่วนลดธรรมดานะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาสินค้าเหล่านั้นเนี่ยออกไปทำเงินกลับมาให้กับเรานะครับ แต่ Fingo นะครับ กระจายรายได้ให้กับนักโปรโมทนะครับ ให้กับสมาชิกทุกคนนะครับ คือทุกคนเนี่ยเป็นสมาชิกสินค้าใน แอปของ Fingo ทั้งหมดเลย สามารถที่จะสั่งซื้อและได้ส่วนลด แล้วก็เอาสินค้าออกไปแชร์เพื่อจะทำรายได้ อีกทั้งยังสามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจได้เช่นเดียวกัน ก็คือเปิดเหมือนเปิด ศูนย์ธุรกิจของตัวเองเลยแหละนะครับ โดยที่ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยนะ เป็น วี ไอ พี ทำได้ตลอดชีพนะครับ ลดเมื่อช็อปแชร์เมื่อได้เมื่อคุณใช้ Fingo นะครับ ดังนั้นเนี่ย จะดีกว่าหรือเปล่าถ้าเกิดคุณชวนเพื่อนมาเป็นสมาชิกพิเศษแล้วรับรายได้ทันทีจาก Fingo เงินเงินเข้าทันทีนะครับ คุณจะเบิกถอนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ Fingo โอนให้คุณนะครับ นะครับ โอนให้คุณทุกวันศุกร์เลยนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดและยอดเยี่ยมมากนะครับ รีบๆชวนเพื่อนนะครับมาเป็นสมาชิกพิเศษแล้วรับรายได้ เพราะว่าเพื่อนๆของคุณเนี่ยเขาก็ช้อปปิ้งกันอยู่แล้วนะครับอ่าแล้วก็รับส่วนลดจากการซื้อสินค้าอยู่แล้วนะครับ แต่ หาก เพื่อนๆของคุณเนี่ยนะครับเปลี่ยนจากผู้ช็อปธรรมดานะครับ กลายเป็นอ่า นักธุรกิจด้วยนะครับ แน่นอนว่าเพื่อนๆของคุณเนี่ยจะทำเงินจาก Fingo ได้แบบเป็นกอบเป็นกำนะครับ โดยที่ไม่ต้องง้องานประจำนะครับ หรือว่าจะทำยามว่างก็ได้เป็นรายได้พิเศษที่แบบมโหฬารมากกว่าว่ามากกว่างานประจำนะครับ อันนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของรายได้นะครับของ Fingo นะครับ อ่าใช้เวลาทำเพียง สิบ วันนะครับ ก็มีรายได้จาก Fingo โอนเข้ามาทันทีนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ แค่ สิบ วันเท่านั้นนะครับทำแบบชิวๆมากนะครับ เห็นไหมครับว่ายอดโอนนะครับมาจาก Fingo เห็นไหมครับหจก Fingo นะครับ เห็นไหมครับ สุดยอดหรือเปล่านะครับนะ หรือนะครับอีกรายได้หนึ่งนะครับเนี่ยก็คือ เป็นรายได้ต่อวันเลยนะครับเห็นไหมครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสี่ บาทต่อวันนะครับอันนี้คือรายได้ไหลของ Fingo นะครับนะรายได้ไหลของ Fingo เลยนะครับถ้าเกิดเราเนี่ยไปทำการตลาดไปโปรโมทเยอะๆนะครับมีสมาชิกสนใจเข้ามาสั่งซื้อของเข้ามาสมัครเป็น วี ไอ พี แน่นอนว่ารายได้เนี่ยมันจะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพราะทุกคนช้อปปิ้งกันอยู่แล้วนะครับช้อปปิ้งอยู่แล้วแล้วทุกคนก็อยากจะขายของจากเว็บไซต์อยู่แล้วเพราะไม่ต้องสต็อกของนะครับเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะครับเรื่องนี้มีสอนนะครับในกลุ่มไลน์มีสอนนะครับ นะเข้ามาร่วมทีมกันนะครับเข้ามา ร่วมครอบครัวเดียวกันนะครับแล้วก็สร้างรายได้จาก Fingo นะครับนะมา train งานด้วยกันนะครับ นะถ้าคุณต้องการเข้ามามีส่วนร่วมทางการตลาดนะเพื่อรับส่วนแบ่งการตลาดตรงนี้ต้องสมัครอย่างไรนะครับง่ายมากๆนะครับเพียงแค่คุณเนี่ยติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับของ Fingo นะครับสามารถติดตั้งได้จาก Play Store หรือว่า App Store หรือว่าจากลิงก์แนะนำของผู้แนะนำคุณก็ได้คุณสามารถที่ติดตั้งได้เลยทันทีแล้วก็ทำการสมัครสมาชิกอย่างง่ายๆนะครับด้วยเบอร์โทรเท่านั้นเอง นะครับจากนั้นเนี่ยก็ ทำการสั่งซื้อสินค้าราคาพิเศษนะครับจากนั้นเนี่ยก็ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้แนะนำของคุณได้เลยนะครับมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับในการสมัคร Fingo นะครับก็เหมือนกับคุณสมัครซื้อสินค้าจากเว็บใหญ่ๆนะครับเช่นเดียวกันไม่ว่าจะ Lazada หรือ Shopee นะครับ วิธีการสมัครเหมือนกันเลยนะครับแต่ขั้นตอนการทำงานต่างๆทำยังไงถึงจะมีรายได้นะครับสอบถามผู้แนะนำของคุณเลยนะครับเพราะว่ามันง่ายมากนะครับแล้วยิ่งมีกลุ่มเทรนงานด้วยมันยิ่งจะทำให้คุณมีรายได้แบบก้าวกระโดดนะครับพร้อมเครื่องมือการทำงานภาพกราฟิกต่างๆนะครับคลิปต่างๆนะครับพวกเรามีหมดนะครับเรียนเชิญนะครับเข้ามาเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับนะ ผมอยากจะเท้าความนะครับก็คือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะอาลีบาบาเนี่ยแจ้งเกิดนะครับแจ้งเกิดขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่ไม่มีคนสนใจนะครับอาลีบาบาเพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็นธุรกิจว่าขายฝันหรือเปล่ามันจะเป็นจริงเหรอมันจะทำให้แบบทุกคนมีรายได้ได้ยังไงนะครับจนตอนนี้นะครับจากวันนั้นถึงตอนนี้เป็นไงครับ คนที่เป็นเจ้าของอาลีบาบาคนที่เอาสินค้าไปขายอาลีบาบาเป็นไงไหมครับต่างตั้งตัวกันได้นะสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบเสียโอกาสมากสำหรับคนที่แบบคิดว่า คิดในตอนนั้นว่าเออ มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะมันคงแบบจะขายไม่ได้แล้วมันคงจะทำให้เราร่ำรวยไม่ได้หรอกนะครับคนที่คิดตรงนั้นนะครับ อาจจะเสียดายนะครับมาถึงระยะเวลาตอนนี้แล้วเนี่ยมันเสียดายมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะพลาดโอกาสตรงนั้นเพราะคิดว่าเราเนี่ย อ่าทำไม่ได้หรอกนะครับแล้วคิดว่าเอออาลีบาบาเนี่ยมันคงไม่มีทางที่จะเกิดได้หรอกนะครับเช่นเดียวกัน Fingo นะครับเพิ่งเข้ามาในประเทศไทยนะครับเพิ่งเข้ามาแจ้งเกิดในปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับนะมาแนวเดียวกันกับอาลีบาบาเลยนะครับช็อปประหยัดแชร์ได้ตังค์นะครับถ้าวันนี้คุณเห็นช่องทางในการทำงานของ Fingo แล้วนะครับคุณเห็นรูปแบบแพลตฟอร์มแล้วมันเป็นอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่มากมายขนาดไหนแล้วก็ทำการแชร์รายได้กับสมาชิกเนี่ยนะมากมายขนาดไหนเนี่ย ถ้าคุณเห็นแล้ว ผมแนะนำให้คุณเนี่ยรีบสมัครเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเริ่มก่อนเริ่มได้ไวนะครับ แน่นอนว่ารายได้เนี่ยมันจะไม่ไปไหนเลย รายได้มันจะอยู่ที่คุณเลย แล้วคุณเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของสินค้าต่างๆ มากมายมโหฬารนะครับ อีกทั้งโอกาสมากมายความร่ำรวยนะครับ คุณสามารถพลิกตัวพลิกชีวิตได้เลยนะครับนะ เราเคยรู้จักและเคยมีโอกาสมาก่อนนะครับ แล้วก็ไม่เชื่อว่าโอกาสเหล่านั้นทำให้ร่ำรวยได้ วันนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ คุณอย่าพลาดอีกรอบนะครับ ภาพนี้นะครับนะผมอยากบอกว่าอันนี้คือผู้บริหารระดับสูงของ Fingo นะครับนะโดยคนนี้นะครับนะคนที่ใส่เสื้อสีไม่เหมือนใครนะครับ อันนี้คือผู้บริหารนะครับ อดีตนะครับ เคยทำงานนะครับอยู่ในองค์กรของอาลีบาบามาแล้วนะครับ เป็น แบบหัวหน้าผู้ชำนาญการพิเศษเลยนะครับ ในการวางกลยุทธ์ต่างๆของอาลีบาบานะครับ นะที่ชื่อว่าแจ็คกี้นะครับ ส่วนคนซ้ายสุดนะครับ คนนี้นะครับซ้ายสุดเลยนี้ อันนี้คือผู้บริหารระดับสูงเหมือนกันนะครับ เป็น co-founder นะครับ ก็คือโคเมซี่นะครับนะคนนี้เนี่ยเพิ่งจะมา เยี่ยมชมพบปะสมาชิกในประเทศไทยเมื่อที่ผ่านมานี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ถ้าวันนี้นะครับคุณเจอโอกาสอย่างนี้นะครับนะคุณอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ คุณอย่าพลาดเด็ดขาด เพราะว่าโอกาสนี้เนี่ยมันไม่ได้มาบ่อยนะครับ หรือว่ามันอาจจะมาเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ที่คุณเห็นนะครับ เมื่อคุณเห็นคุณควรจะกระโดดใส่นะครับ อย่าทันทีนะครับ อย่าปล่อยให้โอกาส ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วนะครับ ยินดีนะครับ เข้ามาร่วมงานกันนะครับ ขอข้อมูลกับ ผู้ปรึกษาคุณได้เลยนะครับ ขอมีข้อมูลที่คอย support คุณอยู่แล้วนะครับ มีกลุ่ม train งานให้คุณอยู่แล้ว มีเครื่องมือทำงานพร้อมให้คุณอยู่แล้วนะครับ ให้คุณมาทำงาน เพียงแค่คุณเรียนรู้ Copy Post Copy Post เท่านั้นเองนะครับ เท่านั้นง่ายๆแค่นี้นะครับ สั้นง่ายสบายรวยนะครับนะ